สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทางบ้าน และพี่น้องผู้ที่ติดตามบ่าวมือฟืมไทบ้านครับ เอาบรรยากาศยามเช้าเช้า ประมาณตีห้าห้าสิบเกือบหกโมงครับ ข้างหม้อข้าวหม้อน้ำ นึ่งข้าวเป่าไฟ บรรยากาศเย็นเย็นในเดือน ตุลาคมครับ บรรยากาศก็สิลมวอยวอยแหน่ เข้าฤดูหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็สิส่ายข้าว กวยข้าวแล้วครับ บ่าวมือฟืม ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟ เพื่อที่จะห่อไปเฮ็ด ไปกินอยู่ที่ทำงานครับ บรรยากาศครับ ลมเย็นสีวอยวอยหนาวมาแล้วครับพี่น้อง ยามเช้า วิถีชีวิตบ้านบ้าน ครัวแบบบ้านบ้านกลางแจ้งครับ ครัวบ่ทันได้เฮ็ดได้สร้าง ก็สิกะว่าหลังข้าวนาปลาแล้วพู้นล่ะครับ บรรยากาศ รอบรอบบ้านครับ วิถีชีวิต ยามมื้อเช้า ก็ส่ายข้าวส่ายน้ำ ขอบคุณที่ พี่น้องที่ติดตามรับชม กดไลก์กดแชร์ ให้มือฟืมไทบ้านเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายหลายครับ